สวัสดีครับ วันนี้ไก่อายุ 37 วันนะครับ ของน้องเพ็ญศรีนะครับ ก็มาติดตาม ครั้งสุดท้ายคืนนี้จับหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูไก่กันครับ เดี๋ยวเรามาดูไก่เดี๋ยวไก่เท้าสกปรกหน่อยนึงแต่ว่าผมได้เตรียมน้ำไว้แล้วเดี๋ยวล้างเลยนะครับ ล้างแล้วก็จะได้ดูกันนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอเคล้างเลยน้องล้างเลย โอเค นี่ครับ ล้างครับวันนี้อันนี้ ประตูที่หนึ่งนะครับอยู่เลยจากคูลิ่งแพดมาประมาณ3ห้องนะครับ ล้างเลยล้างไงเลย จับมาดูได้เลยครับตัว เดี๋ยว ยกนิดนึง เดี๋ยวพี่จับตัวได้อะไรขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย โอเคมาเลย เข้ามาเลยมาที่เลยได้มาล้างเลย โอเค ลองยกน้ำมาดิ นี่ครับก่อนล้างนี่ก่อนล้างนะครับเอาล้างเลย อย่าเห็นว่าแค่สกปรกนะครับ ไม่ได้เป็นไก่ตีนด้านหรือตีนเปื่อย โอเค หมดครับหมดไม่มี นะครับ นี่ครับ ก็สรุปว่า คงสบายใจขึ้นนะครับไก่ก็สมบูรณ์ดีนะครับ ก็คงได้เลข2หลัก นะน้องนะ
ได้อยู่แล้ว
เลข2 หลักรอบนี้ได้เลข2หลักแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเลขสองหลักคิดดูแล้ว คิดดูต้นได้แล้วเลขสองหลัก
ได้เลยนะเป็นไงบ้าง
ได้แล้ว ดีขึ้นดีใจ
ดีใจไหม
สองหลักขึ้นแล้วคิดมาเช้า
นะ2หลักขึ้นเลยใช่ไหม
แต่ ต้องเฝ้านอนเฝ้าเลยกลางคืนนี้
ดีแล้วดีแล้วก็ดีใจดีใจนะครับดีใจด้วยเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวน้องคนนี้กำลังลงไก่อยู่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมา ทำ วิดีโออีกชุดหนึ่งนะครับก็คุยกัน ง่ายๆนะครับแสดงอยากรู้ความรู้สึกน้องเขาเป็นยังไงหลังจากที่ทำงานมา 3-4 รุ่นแล้วขาดทุนอยู่ก็เย็นนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ
จ้ะประสบความสำเร็จแล้ววันนี้
โอเค โอเคแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ